ยอดเด็ด
สวัสดีครับสิพาเฮ็ดลาบเป็ดโซ้ยแซ่บๆนัวๆพี่น้อง สูตรบ้านดุงพี่น้องสูตรบ้านดุง
เสร็จสิ้นครับใบมะกรูดตะไคร้
มามาเตรียมเครื่องเจียวกันพี่น้อง ใบมะกรูดตะไคร้ กระเทียมหอมหัวแดงนี่ละเอาไปเจียวพี่น้องต้มน้ำเดือดแล้วก็
หม้อเดือดแล้วเป็ดเป็นตอนโคโลเคเล่เลยซุปเป็ดเรา
สูตรเฮาหลายอย่างมีแน่ต้มมื้อนี่
โอ้ เป็ดจากแมคโครเนื้อแน่นๆเลย
ต้มกะลาพี่น้องสองอย่างเมนู น้ำเดือดแล้วเฮาก็เอาเป็ดลงเลยพี่น้องได้เป็ดจากแมคโครมากก็ถิ่มลงไปเลย
น้ำมันใส่นิดนึงครับเจียว
อันนี้กระทะเฮาสิเอามาเจียวเครื่องที่เฮาเอาไปปั่นมาพี่น้อง
คนหม้อคนหม้อครับโอ้โห
กระเทียมตะไคร้หั่นน่ะ
บดครับปั่น
เฮาเจียว ให้มันเกือบ ไหม้พุ่นละแต่ว่าเฮ็ดไฟอ่อนๆนะเฮ็ดเกือบไหม้พุ่นละ
จะอ่อน โอ้ อันนี้ตามลงไปครับเลยตามลงไปเลยใบมะกรูด
ใบมะกรูดก็ใส่พร้อมพี่น้อง ใบมะกรูดซอย ผมข่านซอยพี่น้องผมเลยปั่นเอาเลย <laughs> ง่ายดีไวพร้อม
สันเริ่มมาแล้วครับสีสันเริ่มมาแล้ว
มีเครื่องแล้วก็ใส่ให้มันเป็นประโยชน์พี่น้องเอ้ย เจียวให้มันหอมๆเป็นตาหน่ายเลยมองนี่ละมองแซ่บเคล็ดลับพี่น้องเอ้ย
สีสันใกล้ได้แล้วครับผมสีเหลืองห้อยๆแล้วครับผมจังหวะนี้ครับแก้คาว
มามาขออนุญาตแก่ข้าวสักหน่อยก่อนพี่น้องโอ้โห เอา น้ำเจ๊กห้วยเย็นๆมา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  เป็นนะโอ้ ฟองรัวโซด
จวด
จวด
จังหวะนี้เอาเนื้อเป็ดเราไปคั่วเลย
พี่มาเกี่ยวเป็ด
เนื้อเป็ดสับอันนี้
ที่เฮา เทิง
จังหวะนี้เอาเนื้อเป็ดลงไปเลยครับเนื้อเป็ดสับเรา
ซอยเทิงละไอ้เทิงสับอะสองอย่างเลยเฮ็ดผสมปนเปกันไปเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไปคั่วด้วยกันเลยครับ
โอ้เป็นตาแซ่บตาไหนมาเบิ่งต้มเป็ดเฮาพี่น้องโอ้
อันนี้ เปิดฝา เดือดแล้วเอามะขามเปียก
เดือดแล้วเปื่อยแล้วเอามะขามเปียกใส่พี่น้อง
ลงไปครับมะขามเปียกมะขามเปียก
มะขามเปียกทิ่มใส่ให้มันเลยรสส้มรสแซ่บรสนัวให้ละ
แล้วปิดฝาเตือน มาปรุงพร้อมกันครับมาปรุงครับลาบเป็ด
มามามาคน ลาบนำกันบัดนี้โอ้
พ่อใหญ่ชู
พ่อใหญ่ชูเฮาทิ่มใบแป้งนัวเฮานี่ละมักหน่อยแซ่บหน่อยใส่หน่อยใส่หลาย
พริกหนองแมวครับซื้อมาทดสอบดูเผ็ดไหม
อันนี้พริกน้องแมวพี่น้อง
มะนาวครับ
ทิ่มไปเลยบัดนี้บักนาวก็บีบลงไป
โคเลครับ
มาโคเล่ให้ผงชูรสมันแตกโตให้มันหอมๆให้มันได้
โคเลให้
รส
นี่ครับทีเด็ด
นัวออกก่อนพุ่นนะนี่เครื่องเฮาเจียวแล้วเฮาเอาไปผสมเลยบัดนี้
ทีเด็ดความหอม ความแซ่บทีเด็ดตรงนี้ครับขออนุญาต
เอาไปคนมันสิได้กลิ่นหอมเป็นตาหน่ายนี่ละมองแซ่บมันมองนี่แหละ
ชิมดูก่อน
ผู้ใดเอาไปเฮ็ด นี่เอาไปเฮ็ดตามเลยก็ได้พี่น้องอย่างแซ่บอะบอกเลย
ขออนุญาตชิมดู
ลืมสูตรเลยอะ
อืม
แซ่บลืมสูตร
แกงปลาเพิ่ม
เฮาก็ซิมแล้วมันก็บ่แซ่บเฮาก็ปรุงเพิ่มไปพี่น้องเอ้ยนี่
มะนาว ครึ่งลูก
ปรุงรอบสองแล้ว
ต้นหอม
นี่นี่โอ้โห
หอมรวม
ได้รสชาติแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่เลย
หอมรวมเฮาแล้วบอกง่ายๆรสหอมรวมเลยง่ายๆถิ่มลงไปรส แซ่บๆนัวๆปะ
สูตรนี้
ไปขึ้นจาน
<coughs> สุดยอดเด็ด
โซ้ยแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเอ้ยไป
เสร็จสิ้นครับ ลาบเป็ดครับสูตรบ้านดุงครับ สูตรบ้านดุงต้มเป็ดครับ